ผู้ต้องหาคนนี้นะคะ นางสาวบวรรัตน์อายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน แสดงตนเป็นบุคคลอื่น รีบมาติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามบอกว่าอยากเจอหน้าผัว ผัวหนูก็คือนายกฤตที ผัวหนูเนี่ยถูกจับไปก่อนหน้านี้แล้ว คือตำรวจเนี่ยไปจับที่บ้านพักจังหวัดอุทัยธานีสักประมาณมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งขณะนั้นเนี่ยนางสาวบวรรัตน์ร้องไห้จะเป็นจะตายนะตอนที่ผัวโดนจับ แล้วก็บอกว่าอยากจะให้ตำรวจเนี่ยจับเธอไปด้วย เธอเองก็มีหมายจับเดียวกับผัวเนี่ยฉันก็ผิดเหมือนกันนะก็ไปเปิดบัญชีม้าให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนกัน ถามว่าทำไมทำอย่างนั้นเอาไม่อยากอยู่ห่างกัน ส่วนตอนที่ผัวถูกจับก็ร้องไห้ผัวอยากเจอหน้าแม่ค่ะ
สาเหตุที่ตำรวจตามจับเนี่ยเพราะว่าเธอกับผัวรับจ้างเปิดบัญชีให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ
ค่ะ
แลกค่าจ้างบัญชีละห้าร้อยบาทแล้วมีผู้เสียหายถูกหลอกสูญเงินไปกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับหลังจากที่ผัวเธอถูกส่งเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเธอทำใจไม่ได้นะอย่างที่คุณเหมือนฝันบอกไปเนี่ยจับฉันด้วยเถอะฉันจะไปอยู่กับผัวของฉันแล้วไม่ได้สะเทือนใจแค่นั้นไงเธอเนี่ยถึงขั้นทิ้งลูกน้อยอายุ สองถึงสาม ขวบ
เอาแปลว่ารักผัวมากกว่าลูกนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เนี่ยยอมทิ้งเลยทิ้งลูกน้อยให้แม่ผัวเลี้ยงแล้วหนีออกจากบ้านที่อุทัยธานีมารับจ้างทั่วไปใกล้ๆกับเรือนจำครับเพราะว่าตำรวจเนี่ยตามไปจับกุมที่บ้านแต่ไม่เจอนะคือเธอเองเนี่ยบอกว่าขออยู่ใกล้กับผัวเธอก็ได้ถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ในเรือนจำแต่ก็อยู่ใกล้ๆในพื้นที่เดียวกัน
โอ
ก็ยัง้ดีครับ